สวัสดีครับพบกับบ่าวโหลนครับ วันนี้ฟ้ามาเทศต้นมะขามครับ แก้ลวดแก้ลวดครับแก้ลวด มามาแก้ลวดครับ คือผมได้เปลี่ยนกระถางไปแล้วครับ จากถุงดำพวกนั้น ชุดนั่นแหละครับชุดถุงดำถุงเอ่อ กระถางเล็กๆกระถางน้อยๆมันยังอีกหลายต้นครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาต แก้ลวด ไปพร้อม มืออาจสิบังครับ มาแก้ลวดเข้าลวดกันไหมครับเพราะว่าลวดมัน มันต้นมัน ต้นมันก็งามพอสมควรแล้วผมจะริดไปเอาความครับ เทื่อนี้ผมจะริดใบครับเพราะว่าต้นไม้มัน สมบูรณ์ระดับหนึ่งแล้วครับ เพราะว่าเขาบำรุงไว้ช่วงหนึ่งแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดก่อนครับ ตัดก่อนครับ ปกติแล้วผมเห็ดสิบผมบ่ค่อยริดใบครับแต่งวันนี้ผมจะริดใบเพราะว่าต้นไม้ <coughs> มันใหญ่พอสมควรแล้วครับ มันใหญ่หมายถึงว่าความสมบูรณ์ของมันพอสมควรแล้วว่า บ่เป็นได้สิตาย บ่น่าตายครับ ขออนุญาตแก้ลวดแป๊บนึงครับ ครับหลังจากผม ได้นะครับ แก้ลวดแล้วผม ได้คุยเบิ่งหากันพร้อมครับเพราะว่าผมบ่ได้จัดลากไว้ แต่มัน ผมก็เลยจะเข้าลวดให้ต่ำๆไว้ครับ พอมะขามชุดของผมชุดนี้ผมบ่ได้จัดรากบ่ได้ยังเป็นรากธรรมชาติล้วนๆครับ จะเข้ารากเข้าลวด ให้ต่ำเท่าที่ผมเฮ็ดได้ครับ เพราะว่าการปลูกผมของผมมันนี่ก็ปลูก ยังไงก็เอ่อต้องขออภัยนะครับ มือสิบังจังหน่อยครับ เพื่อความถนัด จะเข้าทิมไว้ ซ้ำนี้ก่อนครับ ส่วนอันนี้ผมจะ เอาลวดมัดไว้ก่อนครับ มัดไว้ตามสไตล์ผมแล้วครับ ลวดเกามัดไว้ก่อน มัดไว้ให้มันจะ ยังก่อนครับ เพราะมันอยู่ทรงของมันครับอย่าแต่เอากับบริมัดเอาแน่นสักทีเดียวครับ เสียงก็สิเบาแน่หน่อยครับ พัดลมเป่าไปหมดละ เดี๋ยวมันจะมา จะ มัด มัดตัวไตน้ำครับ มัดประคองต้นไว้ครับ เพราะว่าเอาสีใส่ลวด ดัดตัวปลายขึ้นไปจังหน่อยครับ ส่วนโคนมันเอาเขาลวดเทียมไว้ครับ ผมจะเขา เขาเตรียมไว้สักนิดสักก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวรอให้มันแตกอันนี้คือตัดเพื่อครับตามจริงมันต้องตัดต่ำกว่านี้จังหน่อยครับ เพื่อไว้น้ำครับเพื่อเพื่อมันแตกพอมันแตกปุ๊บมีใบเขาก็ค่อยไล่ตัดตัดไล่ลงมาเรื่อยเรื่อยๆครับ ค่อยเขาตัดตัดเดี๋ยวไว้ตัดไล่ลงมาจากประมาณสักนี้ครับ เบิ่งก่อนว่าสิว่ามันจะออกให้ตาเลยถ้าเขาตัดเสร็จเลยเดี๋ยวมันจะทิ่ม ทิ่มยอดหรือว่าทิ่มยัง เดี๋ยวตัดตัดจับลงมาจากหน่อยครับเดี๋ยว เบิ่งแล้วมันสิมีตาอยู่ คือการตัดเพื่อไว้ครับ สิ น่าจะมีตาออกแถวๆนี้ครับ ส่วนกิ่งนี่มันสิ ดึงกลับหลังจักหน่อยครับ ดึงมาทางพีจักหน่อยครับ เราต้องเร่งก่อนครับ พอดียังบ่แม่นกับการเข้าลวดปานใดครับ ผมบ่แม่นมืออาชีพปานใดครับ หัดหัดเล่นเลยแต่ละครับ หลังจากเขาเขาลวด ลิดใบเอาเลยเขาต้อง ตั้งไว้ในโฮมจักอาทิตย์ก่อนครับ จะไม่ได้ตายครับ ถิ่มกิ่ง ผมลองแล้ว <laughs> โดยการด้อยประสบการณ์ของผมเอง ดัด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 เราก็ตากแดดไว้รถ ถิ่มกิ่งไว้ครับ แต่ถามว่าตั้งในโฮมถิ่มกิ่งมาถิ่มก็กันครับ แต่เสียหน่อยว่า อย่างนี้รัด รัดไว้ซื้อหรอกครับ เดี๋ยวต่อไปเขาก็สิ ทำบ่แตกให้เขาก็สิทด ทดต่อไปครับ มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับพามาแก้ลวดเขาลวดใหม่ครับ ต้นมะขามต้นน้อยๆ เหลือเดี๋ยวเราถมไปครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ให้นำนะครับ สวัสดีครับ